สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chuchat
นะ Crazy Car สิครับ
เป็นไงวันนี้กลับมาเจอกับพี่ตุ้ยอีกแล้วที่เราเข้าไปดูเว็บไซต์ Facebook มาแจ้งเตือนมันเป็นงานเกี่ยวกับรถยนต์นั่นคืองาน
Motor Expo ครับผม
2019 นะครับมันก็เลยอยากไปเราก็เลยโทรหา
อยาก
น้องชายบอกยิ้มอยากไปงานว่ะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวให้ยิ้มมาเดี๋ยวไปกับยิ้ม
อยากไปก็ไปสิครับ
ไปครับ
ไป
อีกอย่างเราได้บัตรฟรี
เนี่ย
มีผู้สมน้ำหน้าคุณเรามานะครับเราก็เลยอยากไปโอเค วันนี้ที่มาคือเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงาน Motor Expo 2019 ว่ามันมีรถอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมาใหม่บ้าง
ดูอะไรครับผมจะไปดูรถจะไปดูอะไรครับผม หน้าตาเหมือนแบบไม่ได้อยากดูรถอ่ะมันมีอะไรที่น่าดูอ่ะ
เนี่ย เราต้องไปดูแอร์แบ็กอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ไปดูรถอันนั้น
ดูระบบความปลอดภัย
ใช่ใช่
ของรถ
ใช่ใช่อันนั้นมันก็เป็น
ใช่ว่ารถระบบความปลอดภัยที่อะไรอยู่ระดับนี้
ใช่ใช่ อันนั้นมันต้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะไปดูแต่ใจจริงๆอ่ะเราก็จะไปดูรถนะ
ไปดูนวัตกรรมใหม่ๆไง
มันจะไปดู ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับรถยนต์อยู่แล้วเราก็ต้องไปดูว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มันข้างนี้350ข้างนี้600เดี๋ยวข้าง310จะพัฒนาเป็น600นะ
ใครมันทำคนละข้างวะข้างก็300ข้างเดี๋ยวตอนเย็นพาไปดูว่าจะมีอะไรที่ดูบ้างที่
ไปไง
Motor Expo
ของสวยๆงามๆเยอะ
เรา ใช่เราจะพายิ้มไปพาโบไปเราจะไปดูว่ายิ้มมันจะไปดูนมหรือไปดูรถนะ ไปกันเลย นัดมันไว้ตั้งแต่ 5:30 นี่ 6 โมงแล้วมันจะมาไม่ถึงเลย แล้วรถก็เยอะด้วย เป็นไงเหมือนคนจะออกต่างจังหวัดไหม เหมือนรอรถทัวร์
ด่วนบขสติดเครื่องชะลอมาจากอุบล เลี้ยวหลังยังเห็น
ตอนนี้ 6 โมงแล้ว ไอ้น้องชายยังไม่มาเลยเดี๋ยวไปเจอที่งานเลยดีกว่า โอเคครับถึงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานตอนนี้เรามาเจอแล้วครับสมาชิก
ฮะ
ไม่ทราบว่า
เพื่อนเอ้าสวัสดีพี่
อ๋อคนนี้ครับผม
มาดูรถมาไม่โทรหาผมอ่ะ
โทรนะครับร้องเนี่ย 5:30 อ่ะจน 6 โมงกว่าจนมืดอ่ะ
เพิ่งมาเจอหน้าห้องน้ำ
อ๋อ นัดกันมาเจอที่นี่เหรอ
บังเอิญมากเลยพี่
อ๋อ
บังเอิญจริงครับ
ได้มาแล้วครับผมตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วทั้งหมด4 ใบแต่ได้มากกว่านั้นอยู่ในกระเป๋า
ใครอยากได้เดี๋ยวยืนแจกหน้างานเขาห้ามแจกหน้างานนะ
ห้าม
แจกหน้างานโดนจับ
รถ นี่เราได้บัตรมา4 ใบ
เราไม่ได้แจกเราทำตก
จริงเหรอ
เราทำหล่นไว้เดี๋ยวคนก็
เล่มหนึ่งนะ
มาชี้เลย บัตรใครอ่ะ ไม่มีมาหยิบไปเล่นเลย เดี๋ยวเขาไปเปิดในกันละ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในงานเรียบร้อยแล้ว อยู่ในงานเรียบร้อยแล้ว โอเค M4 M40 เทอร์โบ2ลูก
ใหญ่ใหญ่
โบ4ลูก
ครับ
เทอร์โบ4ลูกนะ เครื่องอะไร 4D 4D อันนี้รถของใครเอ่ย มีถังรถ2ใบ หัวน้ำย้ายมาข้างหลัง แผงแอร์อยู่หลัง แบตอยู่หลัง
ดูล้อดูล้อดูล้อ
สุดอะ ยังไม่เจอเลยครับไม่เจอรถที่เราถูกใจเลย
รถไหนรถไหน
โอ้รถที่มันแบบ ถุงลมใหญ่ๆอ่ะยังไม่เจอเลย
นู่นยอน ไอ้คันนี้ไม่ได้สวยธรรมดานะสวยทั้งใหญ่เลยนะป่าลายมาแล้วเนี่ย ขาวไหมยามาฮ่าขาวไหม
ขาวยาห้ามีอยู่
ขาวมุกเลย ได้ป่ะได้ป่ะ
เทียถ่ายพรีเซนเตอร์อยู่นะ
ครับ
เอ้าพี่ยิ้มพี่ยิ้มมาพี่ยิ้มมา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขับพี่โบด้วยได้เลยโยชิ
โอเคครับคงมีหลายๆคนสงสัยว่า MG ตัวใหม่เป็นกระบะเป็นยังไงนะพี่ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นไง
ที่โดดเด่น นี่ก็เป็นอีกค่ายที่คุณไม่ควรพลาดครับ เริ่มต้น
ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่พี่
เครื่อง 2,000 เทอร์โบครับ
2,000 เทอร์โบ
ใช่ครับ
กี่ซีซี
ตัวนี้มัน160 คือว่าจริงๆมันมีจองมาเยอะแต่ว่ารถมันเป็นเครื่องยนต์ครับผมจะลองมาครับ
เฮ้ยแต่มันก็ภายในสวยนะ จริงๆก็ภายในสวยนะ MG อ่ะ แปลกใหม่อ่ะหัดขยับรุ่นไหม เป็นรถที่นั่งสบายนี่เคยขับ MG นี่เป็นคนแรกที่ขับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
MG เลย
จองเลยไหมเอาเลยไหม
เปลี่ยนจาก VMAX เป็น MG นะ MG 4W เฮ้ยดูช่วงท้ายนี่ช่วงท้ายเป็นไง
ขึ้นเลยต้องนั่งถ้าอย่างเงี้ย ว่า
ท้ายสวยนะ
ยิ้มไม่มาพี่
เดี๋ยว MC ง่ายไหม MC เยอะนะครับ MC เราเป็นเซลล์เยอะนะ
โดยเฉพาะ MG
<laughs> MG
โดยเฉพาะ MG
โอเค พี่อยากเป็น MC นะครับใครสนใจมาดู MG มาหาได้ที่บูธ MG ครับ <laughs> นี่เราได้ดู ที่นิสสันเต้นแล้ว โอเคครับ วันนี้ภารกิจพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าคนเยอะเสียงดังแบบเยอะมากเลยเฮ้ยแต่ปีนี้ไม่มีพิตตี้ที่ตั้งใจมาดูเลย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ชาตินะครับ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าพามาเดินใหม่ ตอนนี้บ๊ายบายครับ ไปครับเร็ว มันมาแล้ว
เอ้าเจอกันอีกแล้ว
กำลังจะข้ามทางน้องไป
เจอกันอีกแล้ว
วิ่งมา